ถ้าใครมาใกล้ๆอย่างเงี้ยมันจะเห่า
เนี่ยฉี่เห็นไหมฉี่ใส่เธอด้วยถ้าเอาจริงๆอ่ะ
อ่ะ
นี่ผมแค่มองนะไปเลยมาเหอะมา เขาจะเข้าใจว่าวิวช่วยเขาเห่าผมรู้สึกว่ามันยาวไปนิดนึง แล้วผม
เราต่อไปดูน้องปอมนะครับอายุ 11 เดือนที่เห่ามากๆเลยนะครับปอมตัวนี้ทำทุกอย่างที่เขาอยากจะทำครับโดยที่เขาไม่ได้ว่าเจ้าของเนี่ยจะชอบหรือไม่ชอบนะครับไปไหนก็เห่าก็เริ่มไม่สนุกครับวันนี้เราจะมาสอนให้เจ้าของสอนน้องปอมชาแนลตัวนี้ให้สามารถควบคุมได้ง่ายขึ้นครับอย่างน้อยครับให้น้องหมาเขารู้ว่าเขาไม่มีสิทธิ์เห่าอะไรก็ตามที่เขาไม่ชอบเวลาไปเที่ยวนะครับสามารถ control น้องชาแนลได้หรือเปล่าอ๋อและที่สำคัญครับเวลาที่ใครพูดคำว่าน่ารักและชี้หน้าเขาอย่างนี้ครับเขาจะเห่าใส่ทันทีครับหรือแค่มองหน้าก็ขู่แล้วครับไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับไปลุย
หมาด้วยกันน่ะไม่เห่าแต่ว่าเวลาเห็นคนน่ะมันจะเห่าถ้าใครมาใกล้ๆอย่างเงี้ยมันจะเห่าเวลาพาไปไหนเงี้ยคนมาชี้อย่างเงี้ยยังไม่ทันเดินเข้ามาใกล้เลยมันเห่า
นั่น เนี่ยฉี่เห็นไหมฉี่ใส่เธอด้วยถ้าเอาจริงๆอ่ะมันก็พยายามเขาปาไปข้างนอกบ่อยๆถูกไหมครับ
อ่ะ ใช่
เพื่อให้เขาชิน
แต่ว่า
ไม่ชินนาที
โอ้
แต่เมื่อกี้ผมเห็นแล้วแหละตอนที่ผมมาตะกี้แล้วก็เห่าน้องคนตะเกียบเห่าเยอะเห่าหนัก
เข้า แล้วไปฉี่ใส่เขาด้วยในสิประเด็นน่ะง่ายๆนะในบ้าน spoil ทุกคน
เนี่ยผมมองหน้าไม่เป็นไรนะไม่ต้องห้ามนะคือที่ผมกำลังทำเนี่ยผมอยากจะรู้ว่า instinct หรือว่าสัญชาตญาณเขามีอะไรขนาดไหนไปท้ามัน
ใครชี้หน้าอย่างเงี้ยมันก็เห่า
นี่ผมแค่มองนะมีเสียงอือมา มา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 
โหดร้าย
มาเหอะโคตรร้ายเลยมาเหอะมา มา โอ้ยเดินไปยังเห่าไปน้องวิวจับสั้นๆลูก
นะครับสิ่งที่เราทำนะครับทำน้อยแต่ได้มาก
ครับสิ่งที่เรา
จะทำแบบมีวินัย Leader Walk คือการเดินแบบมีผู้นำเราจะไม่ให้น้องชาแนลเนี่ยโต้เถียงน้องวิวได้เลย ที่น้องวิวทำอ่ะถูกต้องครับ ก็คือให้ชาแนลอยู่ซ้ายมือ ไม่ล้ำหน้าไปท้ายอยู่ซ้ายมือกำลังหันอย่างนี้นะเขาควรจะมีสติกับน้องวิวบ่อยแรกนะครับเท้าเส้นใหญ่เส้นหนาๆเส้นแรกอย่ามองไกลเธอมองไกลไหนนี่เส้นนี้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 เลยฉันต้องเดินมาเนี่ย ดึงซ้ายดึงซ้ายอย่าไปคุยมันดึงซ้ายดึงซ้ายใช้สายไม่จำเป็นเพราะเราต้องการฝึกให้น้องหมาเนี่ย มีหน้าที่หรือ duty มองเราเองเรายิ่งคุยกับเขาตอนนี้เขาจะเข้าใจว่าเราส่งเสริมเขานึกออกไหมมุดเขาเห่าผมอยู่แล้วสมมติวิวบอกไม่เอาไม่เห่าสมมุตินะเขาจะเข้าใจว่าวิวช่วยเขาเห่า ความหมายมันเปลี่ยนไปแล้วไงเพราะงั้นคือเราต้องทำให้เขารู้แล้วว่าต่อไปเนี้ย ถ้าไม่เห่าถ้าเห่าปุ๊บเดี๋ยววิวจัดการเธอแน่ชาแนลอยากจะให้น้องวิวเนี่ยหย่อนนิดนึงลูกไม่ต้องตึงตลอดเวลาอย่ากระตุกนะลูกใช้ดึงนะดู body language กันสิ่งที่ผมต้องการคือผมอยากเห็นทรงหูที่มันขยับมากกว่านี้สิ่งที่หางมันออกมาจากกลางหลังแล้วก็มองน้องวิวมากกว่านี้ตอนนี้เวลาเขามองน้องวิวผมสังเกตว่าเขาจะทำหน้านิ่งๆแล้วก็มองด้วยตา สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือเขาต้องยอมรับน้องวิวด้วยการมองและยกหน้าอย่างนี้ แล้วเดินกลับมา หยุดรอบเดียวเลยปุ๊บหยุดขอผมขอเพิ่ม detail นะครับผมอยากให้น้องวิวเวลาหยุดใช่ปะผมอยากให้น้องให้ชาแนลเขาอยู่ตรงนี้น้องวิวอาจจะจับสักครึ่งหนึ่ง โอเคไหมซ้ายมือลูกใช่ครับ แล้วหยุดสวยๆไม่ล้ำหน้าไปเท้าอยู่ซ้ายมือ หย่อนอีกนึง มันมีนัยยะในการยอมง่ายจังเพราะมันทำหน้าที่คาดเคลื่อนน่ะสิมันเป็นหมาขี้ยั่วถูกปะ เดี๋ยวผมจะลองกระทืบเท้าให้มันโมโหดู ถ้ามันโมโหไม่ต้องทำอะไรนะน้องวิวดึงให้มันอยู่ซ้ายมือไม่ล้ำหน้าแค่นั้นโอเคปะ
ไม่เอาคนอื่นมันเห่า
ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะเอาจริงๆปะผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วหมาตัวเนี้ย มันไม่ได้โหดด้วยตัวมันเองครับภาษาร่างกายของชาแนลอะครับมันเบามากคือมันยอมง่ายมากมันนั่งเร็วมากอะผมลองกระทืบเท้าทีนะ แสดงว่า spoil เยอะไปครับผมก็ยังยืนยันนะถ้ามันโหดจริงผมกระทืบเท้าเงี้ยไม่ต้องแบบ
เออ
วิ่งมาแล้วโหดแล้วผมแค่ลองตอนนี้ก่อนนะเดินรอบรอบตัวนะมันจะลุกไม่ลุกถ้ามันไม่ลุกแสดงว่ามันไว้จริงๆมันไว้ใจง่ายมันเข้าใจอะไรเร็วแล้วจริงๆตัวมันไม่ได้อยากเป็นจ่าฝูงนะแสดงว่ามันรู้สึกไปเองว่าเราอ่อนแอกว่าเขา
เขา
ผมเดินรอบตัวนะครับพอเดินเสร็จปุ๊บผมจะกระทืบเท้านะผมดูว่ามันจะยั่วไหมเพราะน้องวิวบอกว่ามันเดินใกล้ๆมันจะยั่วถูกปะ ดึงซ้าย ซ้ายแล้วหย่อนถูก เนี่ยนั่งรถ defense เร็ว เห็นไหม ถ้าสมมติว่าผมกระทืบเท้าแล้วมันยั่วอ่ะหูลู่ด้วยอ่ะครบเลยอ่ะ ถ้าสมมติว่ามันยั่วครับแล้วมันรู้สึกว่ามันข้องใจกับผมอ่ะสิ่งที่มันทำอะไรรู้ไหมพอน้องวิวดึงไปปุ๊บมันต้องควรจะชาร์จซ้ำหรือไม่ก็ยืนครับ ยืนรับรางปะทะนี่มันดันแบบหมอบอ่ะ โอ้ยตัวนี้มัน คาดเคลื่อนเฉยๆลูกเลยต่อไปนี้หนูจะได้ไปเที่ยวได้ปกติแล้วลูก ไม่ต้องยกมือลูกเดินชิวๆใช่ ทำหน้าปลายเท้าอยู่ซ้ายมือนะครับรอดูการลด defense นะนั่งหรือหมอบลด defense แต่คราวนี้จะเห็นว่าเขาจะหัน เกือบตรงแต่หันไปทางนู้นซึ่งตรงนั้นไม่มีอะไร อันนี้คืออาการ ignore ว่าตอนนี้น้องหมาเขามีอาการหลายๆอย่างอย่างเช่นเขาอาจจะไม่ได้อยากเป็นจ่าฝูงแต่แรกเพราะมันดูง่ายเกินไป แต่อาการยอมรับเขาไม่เต็มนะครับคือไม่ได้หันมามองเพราะเขารู้สึกว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมาเขาทำอะไรก็ได้ ธรรมดาอย่างนี้จะเห่าไหม
เห่า
ถ้าไม่เห่าก็แสดงว่ามีติดลูกเกรงใจ
ใกล้ก็เห่าแล้ว แค่เดินมาใกล้มันก็เห่าแล้ว
เดินใกล้ก็เห่าแล้ว
เดินให้น้องวิวสมมติผมต้องเดินใกล้น้องวิวขนาดไหนผมจะเห่า ระยะไหนระยะ
แค่อย่างเงี้ยมันก็เห่าแล้วนะ
อ่ะผมลองนะ แล้วเธอไปดึงมันทำไมอ่ะเธอไปสะกิดมันทำไมอ่ะวิวเธอไปสะกิดมันทำไม อ่ะ ได้อยู่นะอ่ะแล้วนั่งใช่ไหมครับผมแอบมองจ้องตาเขาเนี่ยแล้วเขาขู่ถูกไหม ชนะ ดึงซ้ายดึงซ้ายถ้าอย่างนี้แสดงว่ามีอาการล้อหย่อน ชนะ ดึงซ้ายดึงซ้ายปุ๊บพออยู่ซ้ายปุ๊บหนูหย่อน เราลองอีกนะ ชนะ เคยมีใครไปกดมันไหมครับดูหางที่อยู่ข้างหลังมันจะออกมาหน่อยหนึ่งเห็นปะ น้องวิวทำทุกวันนะครับหางเขาอะจะค่อยๆออกมาเนี่ยวิวจะเห็นว่าหางมันจะเริ่มถดมาที่ก้นแล้วเห็นปะ หนูเห็นวงของขวัญหางใช่ปะ อันนี้หนูต้องฝึกเรื่อยๆจนกระทั่งหางมันออกมาเองเราจะ ลองผมจะลองนะลองเดินวนเฉียดๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองกระทืบนะ จะมองหน้าไม่ได้นะ <laughs> มองหน้าแล้วมันเอาเหมือนกันนะ มันมีอีกเรื่องนิดนึงผมอยากให้น้องวิวอะ เดิน smooth กว่านี้นิดนึงนะลูกไม่ล้ำหน้าปลายเท้าอยู่ซ้ายมือถูกสวย อึ๊บ แล้วหย่อน หางออกกลางหลังเลยเห็นปะเห็นนะเห็นหางไหมโอเคหนูเห็นหางแล้วนะความ confidence มันหายแล้วนะ เรา
ตั้งแต่เลี้ยงมาเพิ่งจะเห็นหางตก
เนี่ยครับหางออกแล้วคือไม่ได้เข้าก้นไม่ได้กลัวนะแต่ว่าความ confidence เขาหายน้องฟิวเห็นเองแล้วใช่ไหมลูกนี่ออกมาเยอะกว่าตะกี้ครับอยู่ที่ก้นละ
หางไม่เคยตก
น้องวิว เดี๋ยวเราเบรกแป๊บนึงนะน้องวิวเรียกชื่อแล้วคว้าเลยเรียกชื่อแบบชาแนลแล้วคว้าขึ้นไปเลยค่ะ
แล้ว
คว้าเลยอุ้มเลยใช่คือถ้าเราเห็นพร้อมกันว่าชาแนลครับเขาสามารถยอมน้องวิวแล้วก็เงียบได้เองโดยที่ผมแย่ผมกระทืบเท้าอะไรเงี้ยแล้วมันดีขึ้นนะครับก็แสดงว่าถ้าจังหวะอย่างเงี้ยมันถูกต้องวินัยถูกต้องเนี่ยชาแนลปรับตัว ถ้าสมมติว่าหนูอุ้มอย่างเงี้ยวิวแล้วสมมติอาขยับเข้าไปอีกนิดนึงมันจะขู่ปะหรือมันจะเห่าปะ
เห่า นี่มันไม่เห่า
ไม่เห่าเพราะมันไม่ทำหน้าที่ครับจริงๆมันง่ายครับแต่ว่าต้องฝึกให้มันชินอีกหน่อยนึงชี้หน้าไม่ได้เหรอยืยแต่ก็ต้องไวนิดนึงนะสมมติเราจะฝึกชี้หน้าครับอันนี้คนในบ้านชี้หน้ากันเองได้ถูกไหม
แต่ว่าถ้า ได้
ได้ทำได้ทุกอย่างคนในบ้าน
อ๋อ
แต่ว่าคนข้างนอกอ่ะไม่
ยอมหมดแต่ไม่ให้คนข้าง
ไม่ได้
ได้
นอก
ใช่ไหม
คนข้างนอกไม่ได้
น่ารักจังเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ย
ใช่
เฮ้ยเหมือนคำว่าน่ารักจังเลยเนี่ยเป็นคำ
เอาเลยอ่ะ
spark นะ
เออ
ใช่ เพราะว่ามันมีวันนั้นมีผู้ชายคนนั้นชี้ที่ในห้างอ่ะ
เออผู้หญิงเขา
แล้วบอกน่ารักจังเลยอย่างงี้ใช่ไหม
กัดนิ้วเขาเลยอ่ะ
ก็ชี้บอกน่ารักจังเลยมันก็ขู่เลย
แม่งเป็นคำ spark มันยั่วมากเลยอ่ะ
จะกัดนิ้วเขาเลยอ่ะ
น่ารักจังเลยเออน่ายิ้วย่นเลย โอเคงั้นเรามาแก้เดี๋ยวเรามาแก้คำนี้กันน่ารักจังเลย หย่อนเชือกลูกเวลาเราทดสอบอะไรเงี้ยครับเราอย่าดึงตึง น่ารักจังเลย สมมติมันมีอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วมันไม่มี reaction อ่ะหนูหย่อนลูกหย่อนถ้ามันนั่งหรือหมอบหย่อนหนูอ่ะต้องเริ่มหัดชมด้วยน่ารักจังเลย ชมลูก
เก่งมาก
ให้น่ารักจังเลย ชมเลยลูกอย่าเขิน
เก่ง
2 ครั้งพอลูกไม่ต้องเยอะแล้วหนูก็ยกขึ้น <laughs> พอให้จับทีหนูก็เพลินเลยนะเก่งมากแต่ว่ามันทำดีปกติจังเลย ชม
เก่งมาก
ใช่แค่นี้เองแค่นี้เองง่ายๆคือเวลาหมาจะเก่งครับมันก็มีอยู่2แบบ1เปลี่ยนจังหวะใหม่นี่คือการเปลี่ยนจังหวะใหม่2ให้มันชินกับคำว่าน่ารักจังเลยแล้วคนชี้ น่ารักจังเลยลูกน่ารักจังเลยเนี่ย
เก่งมาก
เวลาจะทำครับให้ทำตอนที่มันไม่มีเสียงขู่นะไม่ใช่แบบขู่ไปแล้วแล้วหยุดนะไม่เอานะ ถ้าหนูจะจับอ่ะหนูต้องทำแบบตอนที่แบบมันโดนคนชี้แล้วมันก็ทำเฉยๆอ่ะมันถึงจะ complete นะครับไม่ใช่แบบฉี่ไปอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยรู้ไม่ได้นะน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยชม
เก่งมาก
3 ทีไม่ขู่เลยนะไม่มีแยกเขี้ยวด้วย
ใช่เร็วมาก
น่ารักจังเลยลูก
เก่งมาก
เนี่ยแล้วตาเขาว่าดูเข้าใจนะ เพราะว่าที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยที่ผมชี้ปุ๊บเนี่ยลองเกตดีๆนะครับเขาจะมีการมอง eye contact คือยกหน้ามอง ตอนที่เรานั่งกันตรงนู้นน่ะ เขาอะไม่มองน้องวิวด้วยแล้วเขามองจ้องผมอย่างเงี้ยไม่ยกหน้าเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เก่งหน้าจังเลย
เก่งมาก
เห็นไหมพอจับปุ๊บมันจะมีการมองเขาก็หางครับ มันจะไม่ถอดออกมาเนี่ยหางมันจะถอดมานะถอดมาเยอะนะ
ออกมาแล้ว
ถอดมาเยอะเลยนะไม่อยู่กลางหลังนะ
มันม้วนจนเป็นขดแข็งเลยอะเนาะ
มันเป็นขวัญบุ๋มเข้าไปเลยครับ
ใช่ ก็หางไม่เคยตกเลยอะตั้งแต่เลี้ยง
ก็แสดงว่าจริงๆมันไม่เคยรีแลกซ์เลยนะและ
แม่ดูที่หางตกเป็นไงเนี่ยแม่ยังไม่
เนี่ยแม่ลองมาแอบถ่ายก็ได้ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเข้าใกล้แล้วมันจะหางกระดกกระดกขึ้นมานะเนี่ยเห็นไหมครับเห็นขวัญไหม เห็นเป็นรูไหม
ใช่เป็นบุ๋มเลย
นั่นแหละครับแต่ว่าตอนนี้มันถอยมาอยู่ที่ตรงคล้ายๆตรงก้นกบสิ่งที่เราต้องการครับให้ชาแนลเขาเข้าใจก่อนว่าน้องวิวแข็งแรงแต่คราวนี้ก็จะเป็นภาระหนักของน้องวิวนิดนึงคือผมอยากให้น้องวิวทำทุกวัน power เขาออกให้หมดเขาจะได้เห่าน้อยลงคุณครับอยู่จังหวะจริงๆอยู่จังหวะนี้มันจะเห่าผมไหม
เห่า
เอ้ยดมด้วยเว้ยเอ้ยได้